ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็หยุดใจไปที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสใส หรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสใส หยุดอยู่ในกลาง พระแก้วใสใส อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง อย่างสบายสบาย ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นนะจ๊ะ คำว่าตรึกไม่ใช่แปลว่ากดลงไว้ ก็คือการนึกอย่างเบาๆนั่นเอง สบายๆ ปลือๆตา หลับตาพลิ้มๆนั่งหน้ายิ้มยิ้ม ผ่อนคลาย อย่างนี้นะจ๊ะ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆพร้อมกับประคองใจโดยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง กี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะ สัมมา ก็มาจากมรรคมีองค์แปด ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปอะไรต่างๆเหล่านั้น คือ มีความเห็นถูก ถูกต้อง คิดถูกพูดถูกทำถูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะเรียกว่าสัมมา คือย่อมาจาก อริยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ อรหังก็แปลว่าห่างไกล จากกิเลส หมายถึงว่า จะทำให้ใจเราเนี่ยบริสุทธิ์ เราทำตามมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นเส้นทางของพระอริยเจ้า หรือเส้นทาง ไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ซึ่งก็จะมีข้อวัดปฏิบัติเรียงไปตามลำดับ ถึงแปดข้อ ล้วนเกี่ยวกับตัวเราทั้งสิ้น ตั้งแต่เห็นถูกคิดถูกพูดถูกทำถูก ประกอบสัมมาอาชีวะถูก ทำความเพียรถูก ตั้งสติเอาใจเชื่อมโยงกับกระแสความบริสุทธิ์ภายในถูก กระทั่งเกิดสัมมาสมาธิ สัมมานี่นะจ๊ะคือ คิดพูดทำทุกสิ่งให้มันถูกต้อง แล้วเราจะห่างไกล จากความทุกข์ทรมานของชีวิต จากความไม่บริสุทธิ์ ไปสู่ความบริสุทธิ์ หลุดพ้น คือหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เหมือนปลาหลุดจากข้องที่ขังนั่นแหละ หลุดเอาไปแล้วก็ โดยที่ว่าพ้นไม่ต้องกลับมาสู่ข้องนั้นอีก หรือลูกไก่ หลุดพ้นจากกระเปาะไข่ ออกมาเป็นตัวของตัวเอง อย่างสมบูรณ์ เราก็จะหลุดพ้น จากภพสามนี้ หลุดพ้นไปเลย ไปสู่ความอิสระ เป็นตัวของตัวเอง เป็นอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพิงพึ่งพาสิ่งใดเลย เป็นตัวของตัวเองเลยบริบูรณ์ มีสุข ตลอดเวลาในตัวของตัวเอง และก็เป็นบรมสุขสุขอย่างยิ่ง เหมือนดวงอาทิตย์สว่างในตัวของตัวเอง มีพลังอยู่ในตัวเป็นต้น ผู้ที่หลุดพ้นแล้วเนี่ย ก็จะเป็นตัวของตัวเอง ทำนองนั้นนะจ๊ะ มีความสุขด้วยตัวของตัวเองไม่ต้องไปพึ่งพิงพึ่งพา คนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเหล่านั้น ไม่พึ่งพาลาภยศสรรเสริญอะไร อำนาจวาสนาแต่เป็นอยู่ในตัวเองแม้ตามลำพัง แม้ตามลำพัง ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม หลุดพ้นแล้ว เป็นอิสระแล้ว โดยตัวตัวเอง จาก ภพสามกรอบวิชาที่เขาบังคับเอาไว้ โดยอาสวะ ความโลภความโกรธความหลง ใจถูกแช่อิ่มหมักดองเนี่ยเหมือนผักที่ดองด้วยรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มอย่างนั้นเป็นต้น มายาวนานนับภพนับชาติไม่ถ้วน จน ความโลภโกรธหลงคุ้นเคย เป็นเนื้อเดียวกันเลยคลุกเคล้า บนเป็นกันไปอย่างนั้น เมื่อ เป็นอย่างนั้นก็ต้องอยู่ในกรอบของภพสาม เวียนว่ายแต่เกิดด้วยความไม่รู้ ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายชีวิตจะไปสู่เป้าหมายชีวิต ได้อย่างไรเป็นต้น ก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละ เวียนเกิดเวียนตาย แล้วก็มีภพภูมิรองรับ ตกอยู่ ภายใต้กฎแห่งการกระทำ ทางกายทางวาจาทางใจ แล้วก็มีวิบากกรรม รองรับมีภพภูมิรองรับ ไปตามการกระทำของตัว ที่ ขาดสติปัญญาความไม่เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงชีวิต และชีวิตก็จะตกอยู่ภายใต้สามัญลักษณะ ก็ถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกข์ทรมานตลอด ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ตลอดเวลาเลย แล้วก็ยังตกอยู่ใต้กฎอื่นๆอีกมากมายก่ายกอง ซึ่ง เราจำยอมจะต้องตกอยู่ภายใต้ กฎเกณฑ์เหล่านั้น โดยไม่รู้ สาเหตุและต้นเหตุว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมเราจึงต้อง อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เช่นนี้ ความไม่รู้นี่แหละจึงทำให้เกิดการแสวงหา กระทั่งมีผู้รู้บังเกิดขึ้น แต่อานุภาพเป็นการสั่งสมความบริสุทธิ์ความดีงามที่เรียกว่าบารมี สิบทัศ สามสิบทัศเป็นต้น จนกระทั่งในระดับที่ ผู้ที่เขาทำให้เรา ตกอยู่ในกรอบวิชานี้เนี่ย กันไม่อยู่ เมื่อกันไม่อยู่เขาก็หลุดพ้นได้ จากความทุกข์ทรมาน เพราะนั้นสัมมาอรหังนี้ เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งนัก ดังนั้นเมื่อเรากำหนดบริกรรมนิมิต ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส ก็ต้องประคองใจได้บริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง อย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง อยากอยู่นิ่งเฉยๆไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป แล้วก็ ให้รักษาใจที่หยุดนิ่งอย่างนั้นแหละ แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นจึงย้อน กลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย เหมาะสมสำหรับลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้ถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ให้ตั้งใจประคับประคองกันให้ดี ฝึกหยุดฝึกนิ่งกันให้ดีให้ถูกต้อง ตามหลักวิชาอย่างสบายๆ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ